พี่เจ
เอ้ยไม่ใช่
นี่คือถัง
นี่คือถังอะไรครับ
แก๊ส
มันมีอันตรายไหมครับ
มีแต่มี
อันตรายยังไงครับอันตรายยังไง
อันตรายแบบเผาไหม้
เผาไหม้คือแล้วมันทำไมถึงเผาไหม้ได้ครับ
ก็มันก็จะเผาไหม้ได้
เหรอถ้ามันรั่วแล้วมันเป็นยังไง
มันจะเป็น แบบเป็น มันก็จะระเบิด
ติดไฟ
ติดไฟไหม้ก็ได้
เหรอแล้วดับถ้าเกิดจะมันรั่วแล้วเราจะดับมันยังไงอ่ะเกิดไฟมันติดอ่ะเราดับ
ก็ใช้ผ้าชุบ
ชุบอะไร
เป็นผ้าชุบพวกสบู่อ่ะมันก็เอามาปักไว้แล้วมันก็จะ
แล้วเกิดไฟมันติดแล้วอ่ะไฟมันติดแล้วเราต้องปิดตรงไหนปิดตรงนี้ป่ะปิดวาล์ว
ไม่ใช่ปิดวาล์วปิดวาล์ว
ปิดตรงไหนปิดยังไงปิดยังไง ปิดยังไงหมุนไง
ปิดแน่น
ปิดให้แน่นใช่ไหมไฟมันจะดับมาเรามาเปลี่ยนแก๊สกันเปลี่ยนแกะไงลูกแกะตรงนี้ก่อนตรงนี้ดึงตรงนี้ก่อน นี่ออกแล้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดใช้แก๊สเนี่ยเราใช้แก๊สหมดแล้ว
ปิดวาล์ว
ปิดตาใช่ป่ะเราห้ามนอนถังใช่ไหมลูก ทำไมครับถ้านอนถังแล้วทำไมอ่ะ
มันจะก็จะระเบิดเผาไหม้ที่บ้านได้
เหรอมันจะรุนแรงกว่าปกติใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะรุนแรง
โอเคแก๊สเนี่ยถ้าเกิดหมดใช้หมดแล้วนะครับ
ถ้ามันแรงอ่ะ
ใช้ใกล้หมดใช่ไหม
ถ้ามันแรงอ่ะมันก็จะเผาเล็ก
อ๋อถ้ามันเล็กก็จะเผาเล็ก
แก๊สเนี่ยนะครับเพื่อนๆความเข้าใจผิดกันนะมีเยอะนะครับว่าถ้าใกล้ๆหมดเนี่ย ให้นอนถัง
ๆจ้า
แต่จริงๆแล้วอ่ะจากที่ว่าดูตามคลิปใน YouTube นะครับที่ว่า
นักดับเพลิง
นักดับเพลิงเขามาออกอ่ะเขาจะพูดว่า ห้ามนอนถังเด็ดขาด
จ้า
เพราะว่า จังหวะเวลาที่แก๊สมันเผาไหม้ แล้วมันหมดถังเนี่ย มันจะดึงอากาศเข้ามาในถัง อาจจะทำให้ถังแก๊สระเบิด ในครั้งสุดท้ายที่แก๊สในถังหมด จะอันตราย
มันจะดันเข้าไปในถังอีก
เข้าไปในถังแล้วทำให้ถังขยายแล้วระเบิดนะครับ
อ๋อ
เขาแนะนำเลยว่าห้ามนอนถังเด็ดขาดครับแก๊สจะหมดก็คือปล่อยให้หมดตามธรรมชาติของเขาไปแต่อย่าห้ามนอนถังนะครับ
โอเค
โอเคนะครับ
จ้า
เรามาเปลี่ยนกันต่อครับน้องหมู
เปลี่ยนถังต่อจ้า
เปลี่ยนยังไงลูกเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไงใส่ตรงนี้ใส่ตรงไหน
ๆนี่หมุนก่อน
หมุน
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 หมุนหมุน
หมุนไงลูกหมุน
หมุนหมุนหมุน
หมุนยาง หมุนยางต้องให้แน่นใช่ไหม ต้องให้แน่นใช่ไหมไหน ไหนลูกไหนลูก
เป็นทองทอง
เป็นทองทอง
เดี๋ยวที่ลูกไปเราผิดทางแล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นเกลียวลูกขึ้นเกลียวเสีย นี่หันตรงนี้ลูกเข้าแล้ว หลบไปลูก เอาผ้าไหมป้าผืนเนี้ยแห้ง
นี่
แม่หัวปรับแรงดันต่ำมามันก็จะหมุนแล้วมันก็ออก
โอ้เหรอ
เป็นแผ่น
น่ะมาแล้ว ป๊าต้องปิดแก๊สให้แม่ด้วย โอเค
ที่มันเป็นแผ่น
วันนี้นะคะ เมนูเช้านี้ น้ำพริกปลาทู ลวกดอกแครแล้วก็ทอดเนื้อจ้า แต่แก๊สหมดพอดี
อ๋อหลบ
น้องหมูหลบค่ะ โอ้มีช่างแก๊สตั้งสองคนน่ะมี <laughs> คนสั่งด้วย <laughs> ผู้กำกับนะคะ โอเคจ้าทำกับข้าวต่อ